ผมคิดว่า พวกเราคงมีความสุขเหมือนกันนะครับ จากกิจกรรมดีๆที่เราได้มาร่วมกันนะครับ ไม่ว่ากิจกรรมปลูกป่าชายเลน กิจกรรม งานเลี้ยงเมื่อคืนนี้นะครับ รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆอีกหลายกิจกรรม นะครับ เราได้มาเริ่มงานชมรมจริยธรรมที่เริ่มขึ้นในสำนักเรานะครับ รวมถึงกิจกรรมที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับส่วนรวมนะครับ ผมอยากจะฝากว่าการพัฒนาองค์กรหรือการพัฒนาเรื่องของ จริยธรรมในองค์กรเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ สิ่งที่จะเริ่มได้เวลาเกิดปัญหาขึ้น ต้องเรียนว่าทุกครั้งเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในองค์กร ผู้อำนวยการหนักใจทุกครั้งนะครับ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปได้ เพราะว่าเวลาเกิดปัญหาหรือเกิดเรื่องต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย ผมลองถามตัวเองว่า เราผ่านพ้นไปได้อย่างไรนะครับ ทุกครั้งเนี่ยก็คืออย่างแรกเลย เวลาในการแก้ปัญหาเนี่ยหรือในเวลาในการ ทำงาน ก็บอกว่าอย่างแรกเลยนะ สิ่งที่ต้องยึดมั่นเสมอเลยคือข้อที่1รักษาใจเราไว้ให้ดี นะครับ ถ้าพวกเราทุกคนเนี่ยรักษาใจให้ดีเป็นใจที่ดีนะครับ เป็นใจที่สงบ เป็นใจที่เป็นผู้ให้สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ข้อที่2ที่ผมอยากจะฝากพวกเราเสมอเลยว่า ถ้าเกิดเราจะทำเรื่องจริยธรรม นะครับทำเรื่องดีๆให้กับส่วนรวม ข้อที่2ก็คือว่าอยากจะขอพวกเราว่า เรื่องใดที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยอย่าทำกันนะครับไม่ตั้งแต่เรื่องของความคิดเรื่องของคำพูดเรื่องของการกระทำ นะครับ ข้อที่2เนี่ยจะทำให้ส่วนรวมของเราดีขึ้น ส่วนข้อที่3เนี่ย ที่อยากจะขอเลยคือการเป็นผู้ให้ นะครับ อะไรที่เราเสียสละได้เป็นผู้ให้กับส่วนรวมได้ โดยเฉพาะการให้อภัยซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ และข้อที่4คือถ้าเกิดมีเรื่องหรือมีปัญหาหรือมีสิ่งใดเกิดขึ้นเนี่ยขอให้กลับมาย้อนมองที่ตัวเรานะครับว่า ปัญหาหรือเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น เรามักจะไปมองความผิดที่คนอื่นนะครับ ลองพิจารณาดูซิว่า ปัญหาหรือความผิดนั้นเนี่ยหรือเรื่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ยตัวเราเนี่ย ทำอะไรแล้วเนี่ย มันผิดที่ตัวเราบ้างไหมนะครับเอากระดาษมาสักใบมาเขียนดูก็ได้ว่าเราผิดอะไรบ้างนะครับ ความผิดที่ตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราทำ4เรื่องนะครับรักษาใจเราให้ดี นะครับไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นผู้ให้แล้วก็แก้ไขที่ตัวเราเพียง4เรื่องง่ายๆแค่นี้แหละครับเนี่ยครับคือจุดกำเนิดของจริยธรรมที่ดีละ นะครับผมอยากฝาก4เรื่องนี้นะครับ จะเป็นเรื่องที่ทำให้ ทั้งสำนักเราแล้วก็สังคมของเราเนี่ยดีขึ้น นะครับผมคิดว่าการตั้งชมรมจริยธรรมเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ต้องเป็นรูปแบบหรือต้องเป็นเรื่องอะไรที่ต้องมาทำพิธีกรรมอะไรมากมายเพียงแต่ทุกท่านเนี่ยผมฝาก4เรื่องนี้ให้กับทุกท่านแล้วไปดำเนินการกันไปช่วยกันนะครับฝากหลักง่ายๆว่าขอให้แต่ละท่านเนี่ยช่วยพยายาม รักษาใจให้สงบลงนะครับให้สงบลงนะครับให้เบาลงให้สงบลงนะครับ ดูแลจิตใจตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสิ่งใดที่ไม่ดีเนี่ยที่จะไปเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนส่วนรวม นะครับไม่ว่าเป็นความคิดคำพูดทั้งต่อหน้าและลับหลังหรือการกระทำท่านอย่าไปทำนะครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดเราอย่าไปทำแล้วลองถามตัวเองว่าเราจะให้อะไรกับส่วนรวมได้มากขึ้นไหมให้อะไรกับคนอื่นได้มากขึ้นไหมนะครับอย่าไปคิดว่าเราจะได้อะไรจากส่วนรวมมากขึ้นนะครับข้อสุดท้ายเนี่ยถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น อย่าเพิ่งนึกว่าจะไปแก้ที่คนอื่นหรือไปแก้ที่ส่วนรวม ลองคิดว่าเราจะพัฒนาตัวเราจะแก้ไขที่ตัวเราได้อย่างไรก่อน นะครับ ถ้าเราคิดตั้งต้นแบบนี้เนี่ย ทุกอย่างจะดีขึ้น นะครับ ตั้งแต่ผมเข้ามาบริหารสำนัก เราพยายามแก้ไขที่ตัวระบบเป็นหลักอยู่แล้วขอให้ท่านไม่ต้องห่วงนะครับทีมงานบริหารสำนักทุกคนพยายามแก้ไขระบบของสำนักเป็นหลักอยู่แล้ว ตรงนี้คือสิ่งที่ ผมฝากไว้ว่า อันนี้คือสิ่งที่ฝากลงสู่ตัวบุคคล ขอให้ท่านช่วยแก้ไขที่ตัวบุคคลนะครับทั้งหมดเนี่ยพูดถึงเรื่องตัวบุคคลเป็นหลักเลยนะครับรวมทั้งตัวผู้อำนวยการเองก็ยึดหลัก4ข้อนี้คืออย่างแรกเลยคือเรื่องของจิตใจ นะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าฝากเรื่องการรักษาใจ การพยายามไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีเลยไม่ว่าจะเป็นความคิดนะครับคำพูดหรือการกระทำการเป็นผู้ให้ แล้วก็การแก้ไขที่ตัวเองหากเรามองเรื่องแผนยุทธศาสตร์เตรียมความพร้อมป้องกันแก้ไขปัญหาโรคติดต่ออุบัติใหม่แห่งชาตินะครับเราจะเห็นว่ามีหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญเลย คือยุทธศาสตร์เรื่องการสื่อสารซึ่งอยู่ในยุทธศาสตร์ที่5แต่พอมามองเรื่องในองค์กรของเรานะครับเรากลับพบว่าบางครั้งนะครับ ในสำนักเราเองเนี่ยกลับมีเรื่องง่ายๆนะครับที่ มีปัญหาเกิดจากเรื่องของการสื่อสารนะครับผอ.บริหารสำนักมาเนี่ย พบว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องบางเรื่องเนี่ยเกิดจากการสื่อสารกันแท้ๆเลยนะครับงานบางงานไม่ออกเนี่ยเกิดจากการสื่อสารกันที่ไม่ดี ต้องขออนุญาตใช้คำว่าไม่ดีนะครับคือสื่อสารกันไปแล้วเข้าใจกันผิดก็มีนะครับงานไม่สามารถสำลิดผลได้ ไม่สามารถส่งผลออกไปได้เพราะสื่อสารกันแล้วไม่เข้าใจ นะครับเรื่องบางเรื่องไม่น่าเชื่อนะครับเกิดจากการคิดอย่าง พูดไปอีกอย่างหนึ่งแล้วไปทำอีกอย่างหนึ่ง ผลงานออกมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยก็มีนะครับเรื่องบางเรื่องนะครับ คนคนหนึ่งพูดไปอย่างหนึ่งด้วยเจตนาดีแท้ๆเลยนะครับอีกคนหนึ่งฟังไปอีกอย่างแล้วไปพูดต่อไปอีกอย่างหนึ่งเกิดการเป็นทะเลาะกันก็มีนะครับ เรื่องหลายๆเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อและเกิดขึ้นในองค์กรหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับแต่พอเป็นผู้อำนวยการเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย หมายถึงว่าดูแลทุกสุขของทุกท่านเนี่ยจะเห็นทุกเรื่องหมดเลย ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเกิดเรื่องต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำแผนระดับชาตินะครับผอ.คิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ย คงต้องมาเข้าใจเรื่องการสื่อสารนะครับโดยเฉพาะเรียนรู้เรื่องการสื่อสารให้เข้าใจซะก่อน ก็ต้องขอบคุณนะครับทีมอาจารย์สมิธที่เข้ามาช่วย จัดการฝึกอบรมในวันนี้นะครับผอ.เชื่อว่านะครับว่าถ้าเกิดเรามา เรียนรู้เรื่องการสื่อสารการสร้างปฏิสัมพันธ์ความเข้าใจรวมถึงวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้ถูกต้องให้เข้าใจอย่างถูกต้องเนี่ยจะช่วยให้ สิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับผอ.ไม่ได้บอกว่าไม่ดีอะไรมากมายนะครับมันอาจจะมีบ้างที่มันผิดพลาดไปบ้างไม่เข้าใจกันบ้างนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการสื่อสารที่ดีเนี่ยจะช่วยให้งานของเราดียิ่งขึ้นและก็ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ บัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาองค์กรและศักยภาพบุคลากรสำนักโรคติดต่ออุบัติใหม่ ประจำปีพ.ศ. 2556 และขออำนวยอวยพรให้การประชุมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ